สวัสดียอมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับกูอยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นนะครับผม แม่เป็นบ้านโมเดิร์นหลังใหญ่ๆหลังนี้เลยนะครับ ก็ไม่ใหญ่หรอกครับมันก็เป็นหลังพอดีแล้วเนาะ ด้านในตัวบ้านก็จะประมาณนี้มีห้องน้ำด้วยหนึ่งห้องนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบห้องกระจกปล่อยโล่งๆแบบเอาไว้ชมวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนะโอเค เราก็ลงมา แล้วก็ออกมา เราก็ไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็วางบล็อกสีเทาอันนี้ไปก่อน9บล็อกนะ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวนะไก่มึงอะไรเนี่ย6แล้วเนาะ7 8 9โอ เค8 9น่าจะ9บล็อกแล้วทีนี้ จากนั้นเราก็วางเว้นมาตรงนี้อีก3บล็อกแล้วก็วางขึ้นมาอีก1บล็อกเว้นไป3อีก1บล็อกแล้วก็วางเว้นไป3นะแล้วก็วางอีกขึ้นมาอีก1บล็อกอย่างนี้แล้วก็ต่อไปอีก8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ จากนั้นเราก็วางเว้นตรงนี้มาอีก3บล็อก อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็วางสูงขึ้นมาอีก4บล็อกนะอีก3บล็อก1 2 3 3บล็อกนะทุกคน3บล็อกเท่านั้น เราจะมาทำด้านนอกมันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำด้านในมันนะด้านในก็จะเป็นไม้ ด้านนอกก็จะเป็นบล็อกคอนกรีตอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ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  แม่ก็ หลังใหญ่แต่สร้างง่ายนะครับบ้านหลังนี้ จากนั้น4บล็อกแล้วเนาะเราก็ต้องวางต่อขึ้นมาอีก1 2 3 4บล็อกเหมือนกัน1 2 3 4แล้วก็วางยาวไปเลยอย่างนี้ วางขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ทำไปแล้วก็ดูตัวอย่างไปเหมือนกันนะจ๊ะกูเนี่ย มาดู จากนั้นตรงนี้นะครับเราก็วางอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ด่านนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคจากนั้นเราก็วางด้านตรงนี้ ให้มันตรงกันนะครับวางขึ้นมาอีก4บล็อก ตรงนี้เราก็วางปิดไปเลย ปึ๊บโอเคแล้วก็วางยาวมาละ วางยาวมาเลยนะครับทีนี้ตรงนี้ วางแล้วก็ตรงนี้ตรงกึ่งกลางนะครับวาง3บล็อกอย่างนี้นะกึ่งกลางมันตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็วางขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้โอเค ตรงนี้เราก็วางยาวมาหากันเลย ปึ๊บ เราก็จะได้ลักษณะของโครงบ้านอย่างนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอา ไม้สนแปรรูป วางขึ้นมา3บล็อก อย่างนี้ก่อนนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา วางอย่างนี้ไปเลยนะครับเราตรงนี้เว้นไว้มันเป็นห้องน้ำไง ตรงนี้เราก็เว้นมา2บล็อก แล้วก็วางกั้นอย่างนี้ ตรงนี้เราก็วางไปเลยนี่หว่าเราจะมาเว้นไว้ทำไมวะกูเนี่ย มาโถเอ้ย เราก็ปิดไปนะครับ ตรงนี้ด้วยนะ ปึ๊บ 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 ปิดตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปิดตอนนั้นตรงนี้ไม่ต้องปิดเนาะ โอเค ต่อมานะครับเราก็มาปูพื้นกันนะเราก็เปลี่ยนจากบล็อกดินอันนี้นะครับเป็นบล็อก ไม้สนแปรรูปนะครับผมเราก็ปูไปเลยนะครับตรงนี้ด้วยนะ เมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับด้านล่างนะเราก็มาปูพื้นด้านบนกันต่ออีกเลยนะครับผมเราก็ เอาไม้สนนี่แหละครับปูไปให้เรียบร้อย โอเคแต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องไปวางนะเราเว้นไว้นะครับผมเอาเป็นเว้นไว้ทำบันไดทางขึ้น นะครับต่อมานะเราก็มาวางตรงนี้กันต่อเลยนะเราก็วางอย่างนี้เว้นไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับผม จากนั้นตรงนี้เราก็ วางปิดไปเลยนะครับเดี๋ยวนะตรงนี้ไม่ต้องวางเกินขึ้นมานะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็น ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะใช่แหละ โอเค ต่อมานะครับเราก็เอาบล็อกคอนกรีตสีดำนะครับผม วางอย่างนี้ตรงกึ่งกลางนะวางขึ้นมา ปึ๊บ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  แล้วก็วางยาวมา นี่เลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาปิดตรงนี้ก่อนเรามาปิดด้านบนก่อนนะครับผมเอาบล็อกสีเทาเนี่ยปิดหลังคาด้านบนตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเนาะโอเคก็เราก็มาทำอันนี้ต่อกันเลยนะครับ แล้วก็วางยาวมาเนี่ย ตรงนี้เราก็วางมาหาด้านข้างตรงนี้อีกนะครับผม วางยาวขึ้นมา สูงขึ้นมานะครับผม อันนี้เราก็วางยาวมาตรงนี้ ปึ๊บ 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 โอเค ต่อมานะครับเราก็มาทุบกระจกด้านบนนะเอาไว้ใส่กระจกนะเราก็นับมา3บล็อก1 2 3นะครับแล้วก็ทุบ อย่างนี้1 2 3 4เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ตรงนี้เราก็นับมา2บล็อก แล้วก็ทุบออกนะครับอันนี้น่าจะทุบออกไป3บล็อกเนาะ อันนี้ก็เว้นไป2แล้วก็ทุบตรงนี้อีก เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ นะก็นี่ก็จะเป็นตัวบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาทำ บันไดทางขึ้น กันก่อน เราก็เอาบันไดไม้ ส้นนี่แหละครับนะ วางอย่างนี้ ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหแป๊บๆก็จะเสร็จแล้วแม่ง่ายใช่ไหมล่ะ อะไรจะง่ายขนาดนี้ โถ่เอ้ย อันนี้ก็เป็นประตูเนาะ เอาประตูไม้ดำนะครับผม ต่อมานะเราก็มาไล่ใส่กระจกไปให้เรียบร้อยเลย กระจกบล็อกนะครับเอากระจกบล็อกมาใส่ ให้เรียบร้อยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวด้านหลังตรงนี้ก็เป็นกระจกสีขาวเนาะ อันนี้ก็เป็นกระจกใสนะครับ มันไม่ค่อยมีรายละเอียดเยอะเท่าไหร่หรอกบ้านหลังนี้เพียงแต่มันใหญ่หลังมันใหญ่เฉยๆนะครับมันใหญ่นะหลังใหญ่แต่มันง่ายนะครับ โอเค ส่วนด้านบนเดี๋ยวด้านบนตรงนี้ก็เอา กระจกวางอย่างนี้2ชั้นเลยนะครับแล้วก็ชั้นบนตรงนี้ด้วย ถึงแม้จะหลังใหญ่แต่ก็สร้างง่ายอยู่นะจ๊ะ จากนั้นอันนี้อันใหญ่เลยเว้ย อันนี้นะครับเราก็ วางตามขอบตามวางตรงนี้เลยนะต่อออกมาเลยนะครับ วางตามขอบมันนี่แหละนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็เอากระจกบล็อกกระจกแผ่นนะครับผมแม่กระจกบล็อกบ้าอะไรล่ะเอากระจกแผ่นนะ วางเป็นระเบียงตรงนี้ นะครับผมระเบียงตรงบันไดทางขึ้นเนี่ยโอเค นะในตัวบ้านก็เดี๋ยวนะ อย่าลืมใส่ ประตูห้องน้ำนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวจะลืมโถเอ้ย ต่อมานะครับเราก็เอา บล็อกหินนะครับผมบล็อกหินนี่แหละนะครับ วางให้มันตรงกับ กระจก หน้าต่างแล้วก็ประตูนะด้านหลังตรงนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็เอา ใบไม้สนนะใบ ต้นสนนี่แหละนะครับใส่ตรงช่องว่างตรงนี้แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปวางนะทุกคนเว้นไว้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมล่ะแม่แค่นี้ก็เรียบร้อยกับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ของเรานะครับ ง่ายจะตายโอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนี้เนี่ยแม่ที่ตั้งเยอะตั้งแยะกูไปทำใกล้ๆกันเนาะดูสิมาทำอัดกันอยู่ตรงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ของเรานะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว